ตัวละคร พฤติกรรม สถานที่ หน่วยงาน วิชาชีพ และเหตุการณ์ต่างๆ ในซีรีส์เรื่องนี้ เป็นเรื่องสมมุติที่สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โดยมิได้มีเจตนาชี้นำหรือส่งเสริมการกระทำใด ๆ ที่เกิดขึ้นในเรื่อง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
เป็นไง เนียนไหมฉันนั่งทำทั้งคืนเลย
พี่บอส เราค่อยทำให้เขาเลิกกันพรุ่งนี้ได้ไหม
อะไรของเธอเนี่ย
พี่บอส พี่บอส หนูขอแค่วันเดียว
ก็มันชื่อกอใหม่นี่
นุชแฟนเก่าป๊อป
นุชไม่ได้มีอะไรกันแล้ว
มีอะไรอะไร ไม่ใช่อะไร พูดมาดิ
เราทำสำเร็จแล้วนะพี่ สองคนนั้นเลิกกันแล้ว
เก่งมาก ไหนๆเราก็ทำงานสำเร็จแล้ว มา
คือว่าหนู
งูมันลาออกไปแล้วว่ะ
กระเป๋าแท็บเล็ตกล่องข้าวไม่ลืมเลยนะแม่
ไม่ลืมจ้า
พ่อยังไม่ได้อาบน้ำเลย บุญจัดการเจ้าสองตัวแสบเนี่ย ปลูกยากเหลือเกิน
แม่ไปทำงานก่อนนะ
เอ้า ลืมจนได้ท่านรอง
ครับ สวัสดีครับ
แก คิดว่าถ้าเราประธานฝ่ายการตลาดกับแอดมินคนใหม่แปลกๆปะวะ
นั่นน่ะสิ ฉันก็ว่ามันแปลกๆอยู่นะ เห็นมาทานข้าวเช้าด้วยกันทุกวันเลยอะ ฉันว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆ
แกดิ
ไม่ต้องรีบไม่ต้องคอยปลุกใครในตอนเช้า มีเวลาให้ตัวเองไม่ต้องไปสนใคร ไม่ต้องรอไม่ต้องง้อไม่ต้องคิดมากมายรักตัวเองไม่เคยจะเจ็บเลยสักวันไม่มีคนคอยโทรตามมาจุนจี้ไม่ต้องพารานอยจอยเลยได้ทุกที่ไม่มีแฟนคอยมาเช็ครุ่งมานี่อาจจะเหงาหน่อยแต่ชีวิตก็ happy โสดนี่มันก็ดีไม่มีข้อจำกัดไม่มีคนมาตีไม่ซีเรื่องประหยัดแบบว่าของต้องมีถ้าดีก็ต้องจัดนี่สิชีวิตอิสระโสดแบบนี้ก็ดีไม่ต้องมีหรอกความรักไม่ต้องทะเลาะกับใครให้วุ่นวายใช้ชีวิตแบบ so fly ไม่ต้องคอยเอาใจใส่ ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม
ถ้ารักไม่ดีไม่ต้องมีหรอก Baby so fly ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
จืด ไปสัมภาษณ์งานใหม่มาเป็นไงบ้างอะ
รอผลน่ะพอดีเรายังมีสัมอีกหลายที่ส่งเรซูเม่ไปเยอะ
ขอให้ได้งานใหม่ไวๆนะ
ป๊อปเราบอกไม่ได้จริงๆว่ากอใหม่ไปบวชชีพราหมณ์ที่ไหนเขาต้องการความสงบ
มันตั้ง45 วันเลยนะจืด นี่เพิ่งผ่านมาแค่อาทิตย์เดียวเรายังจะตายแล้วเลยอะ บอกแค่พิกัดจังหวัดกว้างๆมาก็ได้
ไม่ได้ป๊อป เราจะปล่อยให้แกไปสึกแม่ชีไม่ได้ อดทนนะ45วันเอง เชื่อสิว่าเดี๋ยวเวลาจะช่วยซ่อมแซมความรักของพวกเธอให้กลับมาดีกันเหมือนเดิม นะ สู้ๆนะ
ขอบใจนะจืด ที่ให้เรามาอยู่ด้วยอะ เราอยากตัดใจจากป๊อปแต่ว่า เราก็ไปไหนได้ไม่ไกลอะ
ไม่เป็นไรหรอก <coughs> อย่างน้อยในระหว่างที่แกทำใจก็ให้ผนังห้องเรากั้นพวกแกไว้แล้วกันเนาะ เออเนี่ยเขาว่ากันว่าถ้าเราทำอะไรติดกันเกิน45วัน มันจะทำให้เราชินจนกลายเป็นนิสัยถึงตอนนั้นแกก็ตัดใจจากป๊อปได้แล้ว
แต่ เราได้ยินมาว่า แค่21วัน
อืมไม่45วันเชื่อเรา
ทำไมต้อง45วันนะ
ก็เพราะมันเป็นเงื่อนไขของ Break up service น่ะสิ
ถ้าคู่รักคืนดีกันภายใน45วันจะถือว่าบริษัททำงานไม่สำเร็จ เพราะแบบนี้ไงถึงต้องยื้อให้ถึง45วันพวกเธอถึงจะคืนดีกันได้ และที่หนูต้องมาวุ่นวายแบบเนี้ย ก็เพราะพี่แหละ
จะบอกว่าที่ทำไปทั้งหมดเพื่อช่วยฉัน
ถ้าหนูไม่ทำตอนเนี้ยทีม A โดนยุบไปแล้ว
เธอมันโง่อะเชื่อคำพูดของไอ้นัทกี่ครั้งแล้วที่มาบอกว่าจะเอาฉันออกแล้วไม่เคยทำได้ปะ
แล้วถ้ารอบนี้ทำได้อะ
เธอลาออกไปแล้วจะสนใจทำไม
ก็หนูไม่อยากให้พี่ต้องลาออกด้วย
แล้วใจคอจะไม่บอกหน่อยอะ ว่าช่วยฉันไว้
อย่างกับบอกแล้วพี่จะอะไรหนูอะ คนอย่างพี่อะมันไม่มีหัวใจหรอก
เดี๋ยวคุณสัมภาษณ์เป็นคนต่อไปนะครับ แต่ขอเจ้านายผมอ่านเรซูเม่คุณแป๊บนึง
ได้ค่ะ
ไว้จะแจ้งผลกลับไปนะครับคุณภากร
โอเคครับ ขอบพระคุณครับ
พี่มาทำอะไรเนี่ย
ฉันต้องถามเธอหรือเปล่า
หนูมาสัมภาษณ์ แต่ว่าพี่ นี่พี่มาทำงานเหรอ
เคสเนี้ย ผู้ว่าจ้างคือคุณเต๋า อายุ 45 ปี ส่วนภรรยาคือคุณหมิว แต่งงานกันมาแล้ว 10 ปี คุณเต๋าคือพ่อบ้านทีมชาติ ส่วนคุณหมิวคือพนักงานบริษัทนี้แหละ เพิ่งได้โปรโมทเป็นรองกรรมการผู้จัดการฝ่ายการตลาดมาต้นปี ชีวิตคู่ของเขา perfect มาก เหมือนโฆษณาน้ำยาปรับผ้านุ่ม แต่ก็มีเรื่องที่ทำให้คุณเต๋าไม่สบายใจ คือเขาไปรู้มาว่า คุณหมิว รับแต่พนักงานชายเข้ามาทำงาน ทุกคนต่างแข่งขันกันเพื่อขึ้นเป็นตัวท็อป แต่ก็โค่นคนคนหนึ่งไม่ได้
เรียว
ครับ
เดี๋ยวช่วยปริ้นเรซูเม่ของคนที่จะมาสัมภาษณ์วันนี้ให้พี่ที เดี๋ยวตามไปที่ห้องนะ
ได้ครับท่านรอง แอดมินคนเมื่อกี้ไง ที่พวกเราต้องทำให้เขาเลิกกัน
ไม่ใช่พวกเราค่ะ พี่คนเดียวค่ะ หนูมาสัมภาษณ์งาน ไม่ได้มาทำภารกิจกับพี่ เราก็แค่บังเอิญบังเอิญมาเจอกัน
เรียกว่าเป็นความซวยของฉันมากกว่า ถ้าไม่ได้ทำงานด้วยกันแล้วเนี่ย อย่ามาขวางทางแล้วกัน
หนูไปขวางก็ได้ แต่ว่าถ้าพี่สัมภาษณ์ผ่าน พี่ปฏิเสธไปนะพี่บอส นะ
ทำไมฉันต้องทำแบบนั้นด้วย
ก็พี่มีงานทำแล้ว หนูไม่มี นะพี่บอส
อยากได้งานนี้มากใช่ปะ ถ้าอยากได้งานนี้ ก็เอาชนะฉันให้ได้สิ
ทำไม จะบอกว่าตัวเองเก่งกว่าว่างั้น
โอ๊ย ขอโทษครับพี่สาวผมไม่เอางานนี้แล้วก็ได้ครับเดี๋ยวผมไปสัมภาษณ์งานที่อื่นก็ได้ ขอโทษครับ โอ๊ย
เราไม่เตะตัดขาคู่แข่งด้วยวิธีนี้นะครับ
โอ๊ย
เชิญครับ คุณเคยทำงานเกี่ยวกับแอปพลิเคชันมา เป็นแอปเกี่ยวกับอะไรเหรอครับ
คล้ายๆแอปหาคู่ค่ะ แต่เนี่ยทำให้คนเลิก
ประทานโทษนะครับ
ไม่มีแฟนก็ดีไม่เห็นตาย
ใช่ไหมใช่ไหม